ท่านไปให้เครดิตไอ้คนเหล่านี้คดีอะไรเอื้ออาทรทุจริตไหม ทุจริตหรือเปล่าตอบดิให้มันรู้ซะบ้างว่าใครมีคดีไหนหรือทั้งหมด
การตรวจสอบทุจริตในโครงการบ้านเอื้ออาทรเกี่ยวข้องกับผู้ที่กำลังเคลื่อนไหวทางการเมืองในปัจจุบันอย่างไร โครงการบ้านเอื้ออาทร เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในยุครัฐบาลทักษิณ มีปัญหาและเป็นข่าวอื้อฉาวมาตั้งแต่สมัยโน้น หน้าฉากเอื้ออาทรแต่หลังฉากเอื้อให้เครือข่ายผู้มีอำนาจแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว ฝ่ายนโยบายผลักดันโครงการบ้านเอื้ออาทรกว่า หกแสน ยูนิตรัฐบาลให้เงินอุดหนุนยูนิตละ แปดหมื่น บาทกรอบวงเงินลงทุนทั้งหมดกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทบางส่วนมีการซื้อที่ดินจากเอกชนแพงเกินจริงปั้นตัวเลขผู้จองบ้านสูงเกินจริงหรือสร้างความต้องการเทียมหลายโครงการให้บริษัทเครือญาตินักการเมืองเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง บริหารไร้ประสิทธิภาพล่าช้าไม่ได้ตอบสนองประชาชนที่อยากเข้าไปอยู่จริงแต่ตอบสนองผู้รับเหมามากกว่าทำให้โครงการล้มเหลวภายหลังฝีแตกคนสละสิทธิ์การจองจำนวนมากเกิดผลขาดทุนมหาศาลทิ้งเป็นภาระงบประมาณแผ่นดินกลายเป็นมรดกบาปจนต้องลดยอดโครงการลงกว่าเดิมครึ่งต่อครึ่งนายวัฒนาเมืองสุขเข้ามาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมดูแลโครงการช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนนั้นเคยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับเสี่ยเปียงพ่อค้าข้าว หลังถูกรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.เข้ามาตรวจสอบพบว่าบ้านเอื้ออาทรบางโครงการเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องมีพฤติกรรมเรียกค่าหัวคิวยูนิตละกว่า หนึ่งหมื่น บาท ในการตรวจสอบพบเส้นทางการเงินผ่านบริษัทรับเหมาเอกชนไปยังคนของบริษัท President Agri เจ้าของคือเสี่ยเปียงซึ่งทำมาหากินกับข้าวของรัฐตั้งแต่ยุคทักษิณ
จะมีเงินเข้าเข้าบัญชีบริษัทปั๊บเนี่ย มันจะวิ่งมายังคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิง วิ่งไปอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชาย ไอ้ผู้ชายผู้หญิงสองคนนี้ทำงานอยู่ใน บริษัท President Agri สร้างสินค้าขึ้นมาแล้วก็เรียกโควต้าแล้วก็ส่งเงินให้นาย ส่งเอาไปต่างประเทศแล้วก็กลับเข้ามาในฐานะเป็นเงินค้าข้าวฟอกเงินเสร็จเรียบร้อย
แล้วปัจจุบันเสี่ยเปียงติดคุกจากคำพิพากษาคดีโกงข้าวในยุคโน้นยังอยู่ในเรือนจำสมุทรปราการและยังต้องคดีทุจริตข้าวยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่ในชั้นศาลอีกด้วย ต่อมาคตสหมดอายุสำนวนการสอบสวนคดีถูกส่งต่อให้ปปช.มีการกล่าวหาชี้มูลความผิดนักการเมืองเจ้าหน้าที่ของรัฐและพวกในความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการตามประมวลกฎหมายอาญากรณีร่วมกันเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการในการจัดซื้อจัดจ้างโครงการบ้านเอื้ออาทรของการเคหะแห่งชาติปปช.เคยชี้มูลความผิดไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประกอบด้วย หนึ่ง นายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สอง นายพรพรหมวงศ์วิทัศน์ สาม นายอริสมันพงษ์เรืองรอง สี่ นายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือเสียเปียงกรรมการผู้จัดการบริษัท President Agri Trading จำกัด ห้า นางสาวรัตนาแซ่เฮง หก นางสาวกรองทองวงแก้ว เจ็ด บริษัท President Agri Trading ที่ผ่านมานายวัฒนาเมืองสุขพยายามผลักดันให้ล้มคดีคตส.ในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นำอภิปรายรายงานปรองดอง
อีกตัวหนึ่งที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสูง คือกระบวนพิจารณาคดีของคอตสเสนอให้มีการยกเลิกผลทางกฎหมายตรงนี้
ปีต่อมา สภายุคเพื่อไทยก็รวบรัดผ่านร่างกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยปปช.ได้แจกแจงถึงคดีทุจริตที่จะถูกล้มล้างไปสืบเนื่องจากกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยดังกล่าวปรากฏว่ามีกรณีทุจริตบ้านเอื้ออาทรหลายคดีรวมอยู่ในบัญชีดำคดีโกงที่จะถูกล้มล้างไปด้วยหนึ่งในนั้นคือกรณีที่นายวัฒนาเมืองสุขตกเป็นผู้ถูกกล่าวหานั่นเองปัจจุบันเว็บไซต์ของปปช.ยังระบุสถานะเรื่องดังกล่าวว่าเรื่องกล่าวหานายวัฒนาเมืองสุขเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับพวกร่วมกันกระทำความผิดเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเอกชนโดยการเคหะแห่งชาติโครงการบ้านเอื้ออาทรระยะที่สี่โครงการพัสทิยาคณะทำงานร่วมฝ่ายคณะกรรมการปปช.และฝ่ายอัยการสูงสุดได้ร่วมกันรวบรวมพยานหลักฐานตามข้อไม่สมบูรณ์ที่อัยการสูงสุดแจ้งให้ทราบและส่งพยานหลักฐานซึ่งรวบรวมแล้วเสร็จไปให้อัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาสั่งคดีแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ของรัฐและผู้ประกอบการรายอื่นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดซึ่งอยู่ในข่ายเป็นผู้ถูกกล่าวหาเพิ่มเติมหลายรายคณะกรรมการปปช.จึงมีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการไต่สวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาแก่บุคคลผู้เกี่ยวข้อง จากการผลักดันให้ล้มล้างคดีคตส.ในอดีต มาสู่การเคลื่อนไหวเพื่อคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงในปัจจุบัน คดีทุจริตบ้านเอื้ออาทรยังไปไม่ถึงศาลนะครับใครโกงหรือไม่โกงมันควรจะมีข้อยุติชัดเจนในยุคนี้